ลอยเรืออยู่กลางทะเลสรุปไปไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อนดิ
ฮะอ่าน
ไป
ยังไม่รู้ไปไหนเลยครับพี่เราไปไหนกันเนี่ยกำลังจะไปไหนเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกัน ไกด์ไปอยู่นู้นหมดเลย
กันอยู่กันด้วยเลย อ่า
บางตะบูน
คลองโบราณบางตะบูน
เป็นเอ่อ ขึ้นไปจะเป็นต้นน้ำเพชร
ขึ้นไปเป็นต้นน้ำเพชร
อันอันนี้เป็นไหลไปถึงอ่าว
นี่ไปปากอ่าวไปทางนี้
อ่าตรงนี้
ต้นน้ำเพชรไปทางนั้น อ๋อ กัปตันของเราสองคนเลยนะครับ
ทางไกลครับต้องมีสองมือ
<laughs> ต้องมีสองของเลยนะฮะ
เส้นนี้เนี่ยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไม่รู้จักคลองบางตะบูนนี่ธรรมชาติดีมาก
ใช่เลย
ชิวๆ
ชิวชิว การขับเรือพาเพื่อนๆเที่ยวสนุกมาก
ธรรมดานะครับ ถูกต้อง
ไอ้เพื่อนที่นั่งเนี่ยเครียดมาก <laughs> แต่เราสนุกมาก
เราสนุก เราสนุกมากเลย
อย่าได้แค่อย่าได้แคร์
อย่าได้แคร์
ครับผม ขึ้นรถฮะแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อ นะครับวันนี้เพชรบุรีไปนอนรถบ้าน ครับตอนนี้ผมเอ่ออยู่ที่ร้านยุ้งเกลือบ้านแหลมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงจุดหมายปลายทางนะครับ บรรยากาศริมทะเลโดยพักแบบคาราวาน camping car นะครับ แน่นอนที่สุดผมอยู่ที่ Away by Day นะครับ เราสามารถมาพักที่นี่ได้ครับ เพราะว่ามีถึง สอง โซน สอง แบบด้วยกัน วันนี้ผมนอนที่ beachfront นะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องนะฮะ แล้วก็มีสำรองให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งห้องนะครับก็ด้านหลังบริเวณนั้นเราเรียกว่าโซน garden นะฮะ โซนโซน garden นั้นเนี่ยก็เหมาะกับคนที่นอกจากมาเองแล้วก็เป็นน้องหมาน้องแมว น้องหมาต้องไม่เกิน สิบ กิโลนะครับ มีอยู่ตรงนั้นอีกเอ่อหกหลังด้วยกันนะครับ และนี่คือบรรยากาศแบบสุด cool จริง ๆ ที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวแนวใหม่นะฮะ อยากเชิญมานะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพไม่เกิน สอง ชั่วโมงถึงที่นี่นะครับ Away by a Day ครับ ผมพาไปดูด้านในด้วยกันนะฮะ
พยายามที่จะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ให้กับผู้ประกอบการได้มาเห็นนะครับว่าการท่องเที่ยวแบบ camping camper เนี่ย เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากขอเสียงตบมือให้กับผอ.นกทททด้วยนะครับ ขอบคุณมาก
สวัสดียามเช้านะฮะครับเมื่อคืนนี้ผมนอนบน รถนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นความแปลกใหม่นะครับแต่ก็คิดว่า ในการเดินทางแบบนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบลักษณะแบบลุยๆชิลๆ ถ้านึกถึงความสุขสบายแน่นอนคงสู้โรงแรมไม่ได้แต่ถ้านึกถึงประสบการณ์ที่เป็นความแปลกใหม่และเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้หาได้ง่ายๆเพราะนั้นก็แนะนำนะฮะ Away by Day นะครับอยู่ที่ชะอำและหัวหินตรงนี้นี่เองนะครับ